พลตรีประภัส ภพสุวรรณผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกำลังพลบริจาคโลหิตเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภาวะโลหิตขาดแคลนจากผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับนายสิทธิชัยอุ่นอกซึ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสปอดฉีกและมีความจำเป็นต้องใช้โลหิตสำหรับเข้ารับการผ่าตัดและรักษาอย่างเร่งด่วนที่ศูนย์บริจาคโลหิตโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ครอบครัวของนายสิทธิชัยซาบซึ้งใจที่ทหารบริจาคโลหิตให้กับลูกชาย
พี่ทหารที่ค่ายนะเจ้า ในวันนี้ตีว่ามาบริจาคเลือดให้กับนายสิทธิชัยอุ่นโอ๊กอันลูกบ่าวของ น้องเจ้าพอดีอันประสบอุบัติเหตุ แต่น้องก็ขอขอบคุณ ทั้งค่ายแล้วก็พี่ๆทุกคนตัวเจ้าที่มาช่วยเหลือลูกชายน้องในวันนี้เจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้าขอบคุณค่ะ
สำหรับโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นโลหิตสำรองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับผลการดำเนินโครงการห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกำลังพลที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตจากกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศมีกำลังพลร่วมบริจาค หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ด นายได้จำนวนโลหิตประจำสัปดาห์ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ มิลลิลิตรปริมาณโลหิตสะสม แปดสิบล้านสามแสนหกหมื่นสามร้อย มิลลิลิตร